พอถักมาครบอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จบ นี่ เราก็จบบนหัวหลักนี้นะคะ นี่ บนหัวของหลักเกี่ยวหน้าเนี่ยนะคะ ดึงขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ขึ้นไป เพราะว่ามันตรงกับหลักเกี่ยวหน้าใช่ไหม ข้าง ข้าง ข้างล่างเป็นเกี่ยวหน้า ข้างบนก็เป็น F F ก็โซ่สามค่ะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็สลับลายข้างล่างก็งัดขึ้น ก็เหมือนเดิมเลย ข้างบนก็ลงบนหลัก แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็สลับลายไปเรื่อยๆนะคะ พอตอนจบคราวนี้มันก็จะมาจบตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะจบเป็นลายเกี่ยวหน้า เราก็ขึ้น ขึ้นต้นเหมือนแถวนี้ค่ะ เหมือนเกี่ยวหน้า เหมือน เหมือนแถวแรก ขึ้นต้นมันจะมีสองแบบ คือขึ้นต้นแบบเกี่ยวหน้า กับขึ้นต้นแบบโซ่สาม แบบนี้นะคะ ป้าก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของตัวหมวกค่ะ เดี๋ยวป้ามาจบให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ ป้าถักมาครบอีกรอบนึงแล้วค่ะ คราวนี้มันก็จะมาจบที่เกี่ยวหน้าเห็นไหม พอตอนจบเราก็จบเนี่ยค่ะ จบเหมือนเดิม แล้วมันก็จะไปเหมือนกับแถวแรกที่เราขึ้นต้นแบบเกี่ยวหน้าเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการขึ้นแบบสองแบบเนาะ ก็คือขึ้นแบบเกี่ยวหน้าแบบนี้ต่อด้วยโซ่หนึ่ง กับขึ้นแบบโซ่สามแถวเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะมีแค่สองแบบนี้แหละ เดี๋ยวพอแถวต่อไปมันก็จะมาจบตรงนี้ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สามแบบแถวนี้ค่ะ มี มีการขึ้นต้นแค่สองแบบแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าลายที่เราถักก็มีแค่ลาย F เนี่ยนะคะ F แล้วก็เกี่ยวหน้า มีสองแบบแค่นี้นะคะ เราก็ดูลายข้างล่างก็ให้มันสลับ สลับลายกันกับข้างบนแค่นั้นค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวของตัวหมวกนะคะ ก็ประมาณจากตรงนี้ลงมาประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ นี่ประมาณ เจ็ด นิ้ว ป้าไม่นับแถวให้เพราะว่าบางทีบางคนเอาไปถักแล้วถักแถวสั้น มันก็จะแถวไม่เท่ากันนะคะ บางคนถักแถวยาว บางคนถักแถวสั้น มันก็จะความยาวของหมวกมันก็จะยาวออกมาไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าก็ลองสวมดูเลยนะคะ แล้วให้ขอบเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณเหนือคิ้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำขอบหมวกลงมาอีกนิดนึง มันก็จะลงมาปิดแถวแถว เอ่อ ปิดคิ้วลงมาแต่ยังไม่ปิดตาเอาประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเราใส่ปุ๊บตรงนี้ขอบมันจะอยู่เหนือคิ้ว ก็ประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดนิ้วโดยประมาณนะคะ ป้าก็จะมาถักต่อนะคะ ตรงนี้ป้าจบไปแล้วสีหนึ่ง ใครจะทำเป็นสีเดียวกันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าของป้าคือ ถักจนเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วอะค่ะ พอถ้าเป็นหมวกของป้าจะต้องเป็นสองสีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ไปแล้ว เนี่ย แต่ถ้าใครจะทำสีเดียวก็ถักไปอีกแถวหนึ่งนะคะ เก็บปลายไหม ก็จะยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือลายสลับเหมือนเดิม ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จบแถวเหมือนเดิมนะคะ จบบนหัวนี้หลักที่สองนี่นะคะ ดึงรอหอขึ้นมา แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ทำเป็น x ไปนะคะ สิบสอง x สอง สาม สี่ ห้า ได้ สิบสอง x แล้วนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิก พลิกกลับมาแล้วก็ถักกลับไป แต่ว่าหลักตรงมุมนี้ไม่ลงนะคะ ลงถัดไปอีกหลักหนึ่งค่ะ แล้วก็นับกลับไปจาก สิบสอง มันจะเหลือ สิบเอ็ด นะคะ ตรงส่วนนี้มันเป็นมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ปิดหู ถ้าใครแบบอยากได้กว้างกว่านี้ก็สามารถถักต่อไปได้นะคะ แต่ของป้าจะเอาประมาณนี้ประมาณเล็กๆ เพราะว่าถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะปิดแก้มเด็กนะคะ เวลาใส่นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ได้ สิบเอ็ด x โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ข้ามหลักมุม แล้วเราก็ลงหลักที่สองแบบนี้ แล้วก็ถักกลับไป คราวนี้มันจะเหลือแค่ สิบ x ค่ะ ได้มา สิบ x แล้วนะคะ ก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกเหมือนเดิมค่ะ พลิกแล้วก็เว้นหลักมุมลงหลักถัดไป คราวนี้มันจะเหลือ เก้า x ทำแบบนี้นะคะ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้จนเหลือ สาม x ค่ะ มันก็จะได้แหลมๆตรงปิดหูนะคะ นี่นะคะ ถักกลับมาจนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอเลยนะคะ ป้าก็จะตัดไหมเลย พอตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะ พับครึ่งแบบนี้แล้วก็พับครึ่งหมวกด้วยนะคะ พับแบบนี้แล้วก็มาขึ้นต้นตรงมุมนี้นะคะ นี่ ขึ้นต้นตรงมุมทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกไว้แล้วลงที่เดิมก่อนนะคะ ลงที่เดิม แล้วก็นับเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ถักไปอีก นับเป็นสองแบบนี้ก็แล้วก็ถักไปสิบสองหลักทำเหมือน ข้างเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ได้สิบสองแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกทำเหมือนกันเลยค่ะพลิกกลับมาหลักมุมไม่ลงลงหลักถัดไปมันก็จะเหลือสิบเอ็ด สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไม่ใช่สองหนึ่ง เหลือสามแล้วก็พอนะคะถักให้เท่ากันให้เหลือสามหลักเท่ากับข้างเมื่อกี้นี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยนี่ นี่นะคะเหลือสามหลักคราวนี้พอได้ตรงนี้แล้วเราจะถักรอบนะคะรอบทั้งหมดเลยค่ะเมื่อกี้จบอย่างนี้แล้วนะคะก็พลิกกลับมาแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่มุม นี้นะคะ ลงที่มุมไปสองครั้ง แล้วก็ถักไปค่ะ หนึ่ง สองแล้วก็ลงที่มุมตรงนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ถักไป มุมลงสองครั้งนะคะมุมนี้มุมนี้ลงสองครั้งแล้วนอกนั้นก็ลงครั้งเดียวค่ะ ลงครั้งเดียวแล้วก็ถักไป รอบงานเลยนะคะมันจะมี รูของมันอยู่นะคะเนี่ยทีละแถวแถวสั้นๆเนี่ยมันจะมีรูของมันอยู่ลงขยับไปทีละรูเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยนะคะถักไปจนรอบค่ะ ป้าก็จะถักมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะถักมาอย่างนี้ จนมารอบตรงนี้นะคะพอมาถึงตรงนี้ลงสองครั้ง แล้วก็มุมนี้ลงสองครั้ง มีแค่มุมนี้กับมุมนี้มุมนี้กับมุมนี้นะคะนอกนั้นก็ลงครั้งเดียวหมดเลยค่ะป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะนี่พอมาจบหลักสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหมพอถึงหลักตรงที่เราลงไว้สองหลักเราก็แทงที่ x แรกที่เราลง แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาแบบนี้ก็จบเลยค่ะ ตัดไหมเสร็จก็ดึงลงไปข้างล่าง ใครอยากจะถักอีกรอบนึงก็ได้นะคะแล้วแต่ แล้วก็ไปซ่อนไหมไว้ใน X นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะทีนี้ นี่เห็นไหมคะหมวกมันจะเป็นแบบนี้นะคะคือคอข้างหน้าเนี่ยมันจะกว้างกว่าคอข้างหลังที่ป้าให้พับครึ่งตอนที่ขึ้นต้นอีกข้างหนึ่งอะนะคะถ้าถ้า พับครึ่งทำแบบป้ามันจะได้แบบนี้นะคะคอหลังมันจะกว้างคอหลังมันจะแคบกว่าคอหน้าจะกว้างกว่ามันเหมือนเสื้อนะคะ เสื้อคอข้างหน้าจะกว้างกว่าคอข้างหลังเหมือนกันเลยค่ะคราวนี้พอเสร็จตรงนี้แล้วก็จะเหลือการตกแต่งหน้าหู แล้วก็ห่วงตรงนี้นะคะเปียตรงนี้เริ่มจากหูก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ขึ้นต้นโซ่ไปห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมาค่ะ โซ่สามค่ะ ลง F ไปในโซ่ เออ ลง F ไปในวงกลมเนี่ยนะคะ เนี่ย ทั้งหมด สิบสี่ F ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ สิบสี่ F ก็จะได้แบบนี้ แทงที่โซ่ที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย แทงลงไป ดึงลอหอขึ้นมา ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ ลง F ไปค่ะ หนึ่ง อย่างนี้นะคะ โซ่สามก็เป็น หนึ่ง F หนึ่ง สอง สาม สาม F แล้วก็ หนึ่ง V ค่ะ ลง F หลักละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง แล้วก็สองครั้งนะคะ หนึ่ง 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 แล้วก็ครั้งที่สี่ลงสองครั้งนะคะ หนึ่ง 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 ถัก F ไปสามหลัก แล้วก็หลักที่สี่เนี่ยลงสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วพอตอนจบนะคะ ลงหลัก ลงหลักสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็จบเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงลอหอขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้ ถักไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ขึ้นโซ่ไปสาม แล้วก็ถักไป รอบนี้จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าเอาหูที่มีความกว้างแค่นี้ จะถัก F ไปเฉยๆ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะคะ หรือใครอยากเพิ่มตรงนี้หลักหนึ่ง ตรงนี้หลักหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ของป้าก็จะเอาประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ หูแหลมๆนิดนึงนะคะ หูไม่ใหญ่มากอะค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วค่ะ ก็จบเหมือนเดิมค่ะ แทงจบลงไปดึงรอหอขึ้นมาก็เสร็จแล้วค่ะ หูข้างหนึ่งนะคะ พอพับลงก็จะได้แบบนี้ เราก็จะมาติดตรงนี้นะคะ นี่ เราก็จะมาติดตรงนี้ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ คราวนี้ก็เย็บติดค่ะ เวลาเย็บติดนะคะ ก็ให้พับครึ่งหมวกแบบนี้นะคะ ให้ตัวหูเนี่ยติดอยู่ฝั่งด้านหน้านะคะ ฝั่งด้านหน้าแบบนี้ เพราะว่าเวลาเด็กเอาไปใส่แล้วหูจะได้ไม่ไปอยู่ข้างหลังนะคะ เอาติดให้มันเลยเลยมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เย็บเกี่ยวเอาข้างล่างแค่เส้นสองเส้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดึงสอยเบาๆค่ะ เนี่ย เกี่ยวข้างล่าง สองสาม เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้างบนนิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอยแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปจน สุด ตรงหูเลยนะคะ ค่อยๆสอยไปค่ะ เนี่ย ข้างนี้นะคะ สอยมาทางนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ติด ให้พอดีให้มันให้หูเนี่ยอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ติดเย็บติดตรงเนี้ยสอยเหมือนกันเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เราจะทำตรงเปียค่ะ เปียตรงนี้นะคะ เตรียมไหมมาเปียละสามเส้นนะคะ ก็จะเหมือนกับ ที่เราถักนี่แหละค่ะ เอาความยาว พับครึ่งแล้วให้มันได้ความยาวเท่าเปียที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ตรงปลาย ที่เราเหลือไว้สามหลักเนี่ยนะคะ ใส่ไป แบบนี้นะ เนี่ยหนึ่งเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมที่เราเตรียมไว้พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ สองเส้น อีกเส้นหนึ่ง พับครึ่ง ร้อยลงไป แบบนี้ได้แล้วนะคะ สามเส้นแล้วก็ถักเปียค่ะ ค่ำแล้วนะคะ มันเป็นเงาเงา ตรงปลายก็มัด ปมไว้ค่ะ นี่ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ